สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์ค่ะ ยายนวลก็ออกจากบ้านน้องพร้อมทรัพย์นะคะ นี่รับประทานอาหาร กินหญ้าอยู่ ริมทางนะคะ ตอนนี้นะคะ ยายนวลแกชอบธรรมชาติแบบนี้จริงๆนะคะ นี่ นี่นะคะ ยายนวลจันทร์ของเรานะคะ ยายนวลจันทร์ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ นี่นะคะ ยายนวลจันทร์นะคะ ชอบธรรมชาติมากนะคะ นี่ก็ใกล้ใกล้ศูนย์นะคะ ศูนย์คชศึกษา แล้วก็เดินเลาะเลาะริมทางนี้ไปก็จะถึงสวนของเรานะคะ ที่ผูกยายนวลไว้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ยายนวลจันทร์นะคะ ยายนวลจันทร์ช่วงนี้อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ ช่วงนี้อาหารเยอะนะคะ อาหารจากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ด้วยนะคะ เป็นสับปะรดนะคะ แล้วก็หญ้าเราก็ปลูกไว้ด้วยนะคะ อืมจะกินแบบนี้นะคะ ดูยายนวลทาน หญ้าก่อนนะคะกินหญ้าก่อนนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ ยายนวลก็นอนตาก ฝนอยู่นะคะฝนตากฝนอยู่มีแต่ดินโคลนเต็มหลังเลยนะคะ แกหนาววันนี้ไม่ยอมอาบน้ำเลยนะคะ ยายนวลไม่ยอมอาบน้ำเลยวันนี้ เห็นสายยางไม่ได้รีบวิ่งหนีเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงที่ยายนวล นอนก็แฉะมากนะคะ เพราะยายนวลยังไม่มีหลังคานะคะ ยายนวลยังไม่มีหลังคานะคะ ยายนวลจันทร์นะคะ อายุห้าสิบสี่ปีตกงานมาจากอยุธยานะคะ นี่นะคะ ช่องแม่พรนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจทั้งแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะ นี่นะคะ แกเล็มหญ้าเหมือนวัวควายเลยนะ แกจะจะจะหยิบตรงไหนยาวๆหน่อยก็จะหยิบแล้วก็ขึ้นมาปัดก่อนนะคะ เผื่อว่าจะติดพวกแมลงพวกอะไร เพราะช้างจะไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ จะกินแต่พวกผักผลไม้นะคะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมดูนะคะยายนวลเล็มหญ้าเหมือนวัวควายเลยนะคะ แต่แถวบ้านเราก็สูงสุดก็ได้แค่นี้นะคะ เพราะจะเป็นดินดินไม่ไม่ไม่เหมือนดินถากภาคกลางนะคะ จะเป็นดินทรายปนหญ้าก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่วัวควายก็เยอะนะคะ กินฝั่งนี้อีกหน่อยพ่อควานแป๊บหนึ่งนี่ นี่นะคะ ให้แกกินก่อนไป เพราะหญ้าธรรมชาติเนี่ยมันจะ อร่อยนะคะอร่อยมากเลยของธรรมชาตินี่เหมือนคนเรานั่นแหละค่ะ กินของป่ากินของในเมือง หมูพวกหมูพวกเนื้ออะไรเยอะแยะแล้วก็ ชอบกินของพวก ของป่านะคะจะเป็นอะไรของอร่อยมากนะคะ ถ้าเกี่ยวกับของป่านะคะจะเป็นพวกเห็ด พวกไอ อะไรนะ ไข่มดแดงนี่แหละค่ะแต่จะแพงมากนะคะไข่มดแดง กิโลละสองสามร้อยนู่นแหละค่ะ พวกเห็ดนะคะ เห็ดที่เกิดจากธรรมชาตินี่จะหอมกลุ่นเลยนะคะ ในช่วงนี้ก็เริ่มออกออกแล้ว เริ่มโผล่ดินขึ้นมาแล้วนะคะ อร่อยไหมยายนวล อืม อืมคำเล็กคำน้อยยายนวลจะสะสมผสมกิน จนหมดเกลี้ยงเลยนะคะจุดหนึ่งจุดหนึ่งนี่ อืมถ้าเรื่องกินอาหารแบบนี้แล้วแกถนัดนัก แต่ธรรมชาติก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะคะเดี๋ยวนี้จากตรงที่เคยเลี้ยงช้าง เดี๋ยวนี้เขาก็ จะทำเป็นที่สาธารณะ อืมเป็นบ่อน้ำใหญ่นะคะ จะเป็นบึงใหญ่เลย ที่ยายนวลเคยผูก กินพวกต้นไผ่ต้นอะไรก็ก็หมดแล้วนะคะ อืมปีนี้เขาก็ทำมากเลยนะคะทำจนเกือบจะเป็น รูปร่างแล้วค่ะเกือบจะเป็นรูปร่าง มีแต่รถแมคโครเป็น เป็นเป็นเป็นสิบคัน เขาทำเป็นจริงจริงจังๆแล้วนะคะ ยายนวลก็ไม่เห็นไม่มีธรรมชาติอีกแล้ว ฝั่งทางนู้นจะข้ามไปก็ยากกว่าน้ำจะแห้ง นี่นะคะยายนวลจันทร์นะคะ โอ้ยายนวลหวงไม่อยากเดินเลย ตรงไหนเขาเคยได้กินตรงนั้นเขาก็จะหยุดทันทีนะคะ ก็จะหยุดทันที นี่นะคะยายนวลจันทร์แกริมมา หญ้าริมทางนะคะ วันหนึ่งอาหารที่จริงๆของแกก็ประมาณร้อยสองร้อยกิโลนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะจะจะ ถ้า พวกแตงนี่ก็ร้อยสองร้อยกิโลนะคะ แกจะทานนะคะ ก็ปล่อยแกก็ไม่ได้นะคะ ต้องพาแกนั่ง กินชมทิวทัศน์อยู่นี่แหละค่ะ นี่แหละบรรยากาศนะคะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะอยู่ใกล้ศูนย์คชศึกษานะคะ นี่ดูนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นทางที่ยายนวลจะเดินไปที่กกหลักของเขานะคะ นี่นะคะ อืม ฝั่งนู้นก็ได้นะพ่อควานฝั่งนู้นก็เยอะนะ ยายนวล นี่นะคะยายนวลไปแล้วนะคะเดินไปที่กกหลักของเขานะคะ อืม นี่นะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องแม่พรพังนวลจันทร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ